สวัสดีครับพี่น้องที่รักยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเข้าใจพระคัมภีร์ทีละข้อ ปีที่สามพี่น้องที่รักครับ ปีนี้เนี่ยสองพันยี่สิบห้าเป็นปีแห่งการป่าวประกาศแผ่นดินของพระเจ้า ข้อพระคัมภีร์ที่เราใช้ประจำปีนี้คือกิจการบทที่ยี่สิบข้อยี่สิบห้า สอดคล้องกับ สองพันยี่สิบห้าพี่น้องที่รักเลขยี่สิบห้าเนี่ยมาจากห้าห้ายี่สิบห้าครับ เลขห้าเป็นเลขแห่งพระคุณฉะนั้นปีนี้เราจะเห็นพระคุณสองเท่าเร็วกว่าเดิมสองเท่า เลขห้าเป็นเลขของความโปรดปรานฉะนั้นเราจะเห็นความโปรดปรานสองเท่าเร็วกว่าเดิมสองเท่า เลขห้าเป็นเลขแห่งเสียงหัวเราะแห่งชัยชนะความชื่นชมยินดีเราจะเห็นสิ่งเหล่านี้เร็วกว่าเดิมสองเท่ามากกว่าเดิมสองเท่า พี่น้องที่รักครับหัวข้อที่เรากำลังเรียนกันในช่วงนี้ก็คือว่าแผ่นดินของพระเจ้าเนี่ยคือสิ่งที่พระเยซูเน้นตลอดเวลาเลยครับ ไม่ว่าก่อนที่พระองค์จะสิ้นพระชนม์หรือหลังที่พระองค์สิ้นพระชนม์ขณะที่พระองค์สอนขณะที่พระองค์พูดสนทนากับ ชาวบ้านขณะที่พระองค์ส่งอัครทูตสิบสองคนออกไปขณะที่พระองค์ส่งสาวกเจ็ดสิบคนออกไปทั้งหมดที่พระองค์เน้นสอนและสั่งให้ทำก็คือการประกาศแผ่นดินของพระเจ้าและเนื่องจากพระเยซูเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้าถ้าพระเยซูเน้นเราก็ต้องเน้นให้ผมได้ยินเราพูดว่าวันนี้เราจะเรียนกันในลูกาบทที่สิบแปดข้อยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสามซึ่งเป็นตอนที่เราค้างอยู่ บริบทก็คืออ่าเมื่อมีคนหนึ่งที่ มีฐานะร่ำรวยล่ะมาถามว่าทำยังไงถึงจะได้ชีวิตนิรันดร์แต่ก่อนที่เราจะดำดิ่งไปที่พระคำผมอยากให้เราใช้เวลานี้อธิษฐานด้วยกันครับ คุณพ่อครับเราขอตั้งพ่อไว้ตรงหน้าขอใช้เวลานี้เรียนพระคำขอพ่อทำพันธกิจกับเราด้วยพระคำ เราขอป่าวประกาศถึงการเคลื่อนไหวอย่างเป็นอิสระ การที่พระวิญญาณของพระเจ้าจะนำเอาพระพรพระคุณทั้งหมดที่ พระเยซูได้ทรงกระทำสำเร็จในพระราชกิจแห่งการทรงไถ่มาท่ามกลางเราแม้ว่าใครเข้ามาฟังมีความต้องการจำเป็นสิ่งหนึ่งสิ่งใด ถ้าสิ่งต่างๆเหล่านั้นอยู่ในพระราชกิจที่สำเร็จแล้วของพระเยซูเราป่าวประกาศถึงการที่พระวิญญาณจะนำสิ่งเหล่านั้นมาแต่ต้องสัมผัส จะไม่มีใครเลยที่ขาดจากพระพร แต่ทุกคนจะรับพระพรจำเริญขึ้นแล้วป่าวประกาศว่าแผ่นดินของพระเจ้าอยู่ที่นี่แผ่นดินของพระเจ้ามาตั้งอยู่ที่นี่และกำลังไหลออกมาจากเราขอบคุณพระเจ้าครับในนามพระเยซูอาเมนเอาล่ะพี่น้องที่รักให้เราดำดิ่งไปที่พระคำของพระเจ้ากันเลยโอเค ดูข้างบนนะครับพี่น้องรักแผ่นดินหัวข้อของเราก็คือแผ่นดินของพระเจ้าเนี่ยคือสิ่งที่พระเยซูเน้นตลอดเวลาแล้วก็ ข้อพระคัมภีร์สีขาวข้างบนนั้นก็คือเป็นข้อพระคัมภีร์ที่เราเรียน ในเรื่องนี้ในคลิปก่อนหน้านี้พี่น้องสามารถไปหาฟังได้ให้เรามาดูด้วยกันในลูกาบทที่สิบแปดข้อยี่สิบเอ็ดโอเคตอนต่อจากเมื่อวานนี้บอกว่าคนนั้นซึ่งหมายถึงเศรษฐีแหละบอกว่า ข้อเหล่านั้นข้าพเจ้าได้ถือรักษาไว้ตั้งแต่เด็กเออพระเยซูพูดถึงบัญญัติในส่วนที่เกี่ยวข้องกับการรักมนุษย์อะ โอเค ในที่สุดเขาบอกเลยว่าเขาถือรักษาไว้ตั้งแต่เด็กอ่า ไม่เร็วนะ ดูนะครับข้อยี่สิบสองเมื่อพระเยซูทรงได้ยินอย่างนั้นได้ยินสิ่งที่เขาพูดว่าผมถือรักษามาตั้งแต่เด็กดูนะครับพระองค์ตรัสกับเขาว่าท่านยังขาดสิ่งหนึ่งอ้าเขาบอกว่าเขาทำบัญญัติที่เกี่ยวข้องกับมนุษย์โอเคไม่เกี่ยวข้องกับพระเจ้านะหมายถึงบัญญัติสิบประการนะในส่วนที่เกี่ยวข้องกับมนุษย์อ่ะเขาบอกว่าเขาถือรักษาไว้โอเคพระเยซูบอกว่าเขายังขาดอีกสิ่งหนึ่งแปลว่าทำสิ่งเหล่านั้นก็ยังไม่ได้รับชีวิตนิรันดร์ครับ เห็นน้องเห็นยังเพราะอะไรเพราะมันยังไม่ครบถ้วนอ่าดูต่อไปบอกว่าไง ผมบอกว่าจงไปขายสิ่งของทั้งหมดที่ท่านมีอยู่ เออแล้วแจกจ่ายคนยากจน ท่านถึงจะมีทรัพย์สมบัติในสวรรค์ดูดีๆนะพระเยซูไม่ได้บอกนะว่าถ้าคุณไปขายทรัพย์สมบัติขายสิ่งที่คุณมีอยู่แล้วแจกจ่ายคนยากจน คุณจะได้เข้าในแผ่นดินของพระเจ้าคุณจะได้เข้าสวรรค์คุณจะมีชีวิตนิรันดร์พระองค์แค่บอกว่าคุณถึงจะมีทรัพย์สมบัติในสวรรค์เห็นยัง คือถ้าในที่สุดแล้วคุณถวายน่ะเออคุณบริจาคอ่ะ คุณจะมีทรัพย์สมบัติในสวรรค์ให้ผมบอกเลยมันเป็นสิ่งที่น่าเสียใจมากที่คนจำนวนมากเนี่ยเขามีทรัพย์สมบัติในสวรรค์ แต่เขาไม่ได้เข้าไปใช้ครับพี่น้องเห็นยังดูดีๆนะพระเยซูบอกว่าแล้วจงกลับมาติดตามเราความหมายคือไปขายสิ่งเหล่านั้นโอเคแล้วมาติดตามเราผมบอกพี่น้องที่รัก อันนี้แหละครับที่ทำให้มีชีวิตนิรันดร์สิ่งเดียวที่เขาขาดอยู่ที่จะทำให้มีชีวิตนิรันดร์ก็คือติดตามพระเยซูคริสต์ โอเคเชื่อในพระเยซูคริสต์สิ่งนี้แหละครับฉะนั้นจงจำไว้พี่น้องที่รัก บางคนอาจจะเข้าใจผิดว่าถ้าเราถ้าเราจะมีชีวิตนิรันดร์เนี่ยเราจะต้องขายทรัพย์ทั้งหมดใช่ไหมไม่ครับ สิ่งเดียวที่จะทำให้เรามีชีวิตนิรันดร์คือการติดตามพระเยซูคริสต์แต่สำหรับคนนี้เศรษฐีคนนี้อุปสรรคของการที่เขาจะติดตามพระเยซูคริสต์ <laughs> ก็คือทรัพย์ครับ เขาไม่สามารถติดตามพระเยซูคริสต์เพราะว่าเขารักทรัพย์สมบัติถึงแม้ว่าเขาจะเป็นคนเคร่งกฎในส่วนที่เกี่ยวข้องกับ สิบบัญญัติสิบประการในส่วนที่เกี่ยวข้องกับมนุษย์แต่เขาไม่ได้รักพระเจ้า เป็นอันดับหนึ่งเขามีเงินทองเป็นพระเจ้านะพูดง่ายๆฉะนั้นสิ่งที่พระเยซูบอกก็คือว่าสิ่งที่จะทำให้เขามีชีวิตนิรันดร์คือเขาต้องไม่ขายสิ่งเหล่านั้น แล้วมาติดตามพระเยซูคริสต์ ฉะนั้นพี่น้องจำไว้คุณสมบัติของการที่มีชีวิตนิรันดร์หรือการที่ได้เข้าในแผ่นดินของพระเจ้ามันคือการติดตามมันคือการเชื่อในพระเยซูคริสต์ถ้าฉะนั้นถ้าพี่น้องในที่นี้เชื่อในพระเยซูคริสต์แล้วว่าพงฟังนะไม่ใช่เป็นศาสดานะเชื่อว่าพระเยซูเป็นพระเจ้าเป็นพระเจ้าผู้ประเสริฐตายบนไม้กางเขนถูกฝังโอเคเป็นขึ้นจากความตายพี่น้องรอดแล้วครับถ้าพี่น้องได้ติดตามพระเยซูคริสต์แบบนี้ติดตามพระเยซูคริสต์โดยรู้ว่าพระองค์เป็นพระเจ้าพี่น้องรอดแล้วครับ แล้วก็ผมอยากจะหนุนใจพี่น้องว่าอย่าให้ทรัพย์สมบัติของพี่น้องเป็นอุปสรรคต่อการติดตามพระองค์ โอเคเอ่อคริสเตียนมีเงินมีทองบาปไหมไม่บาปครับ โอเคแต่ถ้ารักบาป มีเงินมีทองมากแค่ไหนก็ไม่บาปแต่ถ้ารักเงินรักทองบาปต่อให้ไม่มีแต่รักเงินก็บาป พระคัมภีร์บอกว่าเนี่ยเป็นสาเหตุที่บางคนห่างไกลจากความเชื่อและตรอมตรมด้วยความทุกข์ลองไปไล่ดูดิบางคนไม่ไปโบสถ์เพราะอะไรเพราะต้องใช้วันอาทิตย์ที่จะไปทำงาน ฮะแล้วพอผ่านไปผ่านมาความเชื่อก็ไม่ได้ดี พี่น้องเข้าใจไหมครับจงรักพระเจ้าเมื่อคุณติดตามพระเจ้าเงินทองจะติดตามคุณ เมื่อคุณติดตามเงินเงินทองจะวิ่งออกไปจากคุณ ฉะนั้นพี่น้องที่รักจงจำเรื่องนี้จงเข้าใจเรื่องนี้อย่างชัดเจนคุณสมบัติของการที่มีชีวิตนิรันดร์หรือการเข้าในแผ่นดินของพระเจ้าก็คือคุณสมบัติของการติดตามพระเยซูคริสต์เชื่อในพระเยซูคริสต์อย่าให้มีสักสิ่งหนึ่งที่ขัดขวางคุณจากติดจากการติดตามพระเยซูคริสต์จริงๆปัจจุบันเรามีคริสเตียนจำนวนมากจริงๆที่ไม่โตไม่ตายอ่ะ โอเคเป็นเมล็ดพืชที่ตกท่ามกลางหนาม มีรากลงไปโอเคแต่ว่า ขึ้นมาไม่ได้ยังเชื่อพระเจ้าอยู่แต่ไม่เกิดผลไม่ได้ให้พระเจ้าเป็นที่หนึ่งโอเคเป็นห่วงเป็นใยเกี่ยวกับเงินทองทรัพย์สมบัติโลกนี้กลับใจครับอย่าเป็นแบบนั้นจงให้พระเยซูคริสต์เป็นที่หนึ่งจนติดตามพระองค์ในฐานะองค์พระผู้เป็นเจ้าไม่ใช่ในฐานะแค่อาจารย์ผู้ประเสริฐแต่ในฐานะพระเจ้าผู้ประเสริฐให้ผมได้ยินเราพูดว่าจงเข้าใจความจริงข้อนี้ดูนะครับดูว่าเกิดอะไรขึ้นข้อยี่สิบสามแต่เมื่อเขาได้ยินอย่างนั้นเออโอเคเมื่อพระเยซูได้ยินเขาพูดว่า ผมได้ถือรักษาไว้ตั้งแต่เด็กพงบอกเขาเรื่องนี้แต่เมื่อพระเยซูบอกเขาเรื่องนี้ว่า <laughs> จงไปขายทรัพย์สมบัติทั้งหมดท่านจะมีท่านจะมีทรัพย์สมบัติในสวรรค์โอเค แต่หลังจากนั้นจงกลับมาติดตามเราตรงนี้แหละครับที่ทำให้มีชีวิตนิรันดร์หรือเข้าในแผ่นดินของพระเจ้า เมื่อเขาได้ยินอย่างนั้นเขาก็เป็นทุกข์ครับอ้าวเพราะอะไรเพราะเขาเป็นคนมั่งมีมาก พูดง่ายๆคือเขารักทรัพย์สมบัติของเขามากกว่ารักพระเจ้า พี่น้องเห็นยัง คือเขาอาจจะทำบัญญัติสิบประการในส่วนของมนุษย์ได้แต่เขาไม่สามารถทำบัญญัติสิบประการในส่วนของพระเจ้าเพราะว่าถ้าเราสรุปจริงๆเราจะรู้ว่าบัญญัติของพระเจ้าก็สรุปแค่หนึ่งรักพระเจ้าสุดจิตสุดใจสองรักเพื่อนบ้านเหมือนรักตัวเองเห็นยัง เขาอาจจะรักเพื่อนบ้านได้เหมือนรักตัวเองแต่เขาไม่ได้รักพระเจ้าสุดจิตสุดใจเขารักทรัพย์ของเขาฉะนั้นพี่น้องที่รักจงเข้าใจความจริงข้อนี้โอเคการที่จะได้เข้าในแผ่นดินของพระเจ้าซึ่งในพระคัมภีร์ตอนนี้ความหมายก็คือ การที่ มีชีวิตนิรันดร์ได้ชีวิตนิรันดร์นั้น มันเกิดขึ้นจากการที่คุณติดตามพระเยซูคริสต์ โอเคเป็นสาวกของพระองค์ให้พระองค์เป็นพระเจ้าผู้ประเสริฐ อย่าให้มีสิ่งใดขัดขวางอย่าแค่เชื่อในพระองค์จงรักพระองค์และให้ชีวิตของคุณซึ่งมีชีวิตเดียวอ่ะ เออบางคนบอกมีชีวิตนิรันดร์ใช่แต่ถ้าคุณไม่ได้ใช้อย่างคุ้มค่าคุณก็มีแค่ชีวิตเดียวแหละเสียชาติเกิดความหมายคือเสียชาติบังเกิดใหม่อุตส่าห์บังเกิดใหม่แล้วมีพระเจ้าอยู่ในตัวชีวิตมันต้องเกิดผลครับมันไม่มีทางอื่นพี่น้องที่รักฉะนั้นจงเข้าใจความจริงข้อนี้โอเคการที่เราจะเข้าในแผ่นดินของพระเจ้ามีชีวิตนิรันดร์ได้ได้ชีวิตนิรันดร์ก็คือการที่เราติดตามพระเยซูคริสต์เชื่อพระเยซูคริสต์อย่าให้มีสิ่งหนึ่งสิ่งใดโอเคเป็นอุปสรรค อย่าเดินห่างๆพระเจ้าจงเดินอย่างใกล้ชิด จงวันนี้จงกลับใจใหม่ถ้ามีสิ่งใดที่ทำให้คุณไม่ได้รักพระเจ้าเท่าเดิมไม่ได้รักพระองค์เป็นหมายเลขหนึ่งไม่ได้รักพระองค์เหมือนกับรักแรกความรักดั้งเดิมจงกลับใจใหม่จงเดินติดตามพระองค์อย่างใกล้ชิดจงมีความสุขในการติดตามพระองค์แล้วผมบอกคุณเลยถ้าคุณติดตามพระเจ้าเงินทองจะติดตามคุณคุณจะเห็นความมั่งคั่งและความเจริญรุ่งเรืองและชีวิตของคุณจะเกิดผลให้ผมได้ยินและพูดว่าเอาละพี่น้องที่รักครับให้เราดูมุมซ้ายเห็นยังที่เขียนว่า Love Thailand หนึ่งหนึ่งหนึ่งแต่ตามตัวรักประเทศไทยหนึ่งหนึ่งหนึ่ง พี่น้องเห็นอย่างเลขสามเนี่ยคือภายในสามปีคือภายในปีสองพันยี่สิบแปดจะครบสองร้อยปีที่โปรเตสแตนต์เข้ามาที่ประเทศไทยมันจะเป็นเปลี่ยนการทวีคูณ เราตั้งใจที่จะเห็นตัวเลขหนึ่ง สามตัวหนึ่งแรกก็คือมีผู้เชื่อหนึ่งล้านคนตอนนี้เรามีคริสเตียนในประเทศไทยผู้เชื่อประมาณ ห้าหก แสนให้เรากลับใจ หนึ่งที่สองก็คือการที่เรามีศิษยาภิบาลผู้รับใช้ของพระเจ้า หนึ่งหมื่น คนหนึ่งที่สามการมีคริสตจักร หนึ่งหมื่น แห่งพูดง่ายๆคือศิษยาภิบาลหนึ่งคนดูแลหนึ่งคริสตจักรโอเคมีสมาชิกประมาณหนึ่งร้อยเราก็จะมีคริสเตียนหนึ่งล้านคน ภายในปีสองพันยี่สิบแปดแต่ผมบอกมันจะมากกว่านั้นแต่สิ่งที่เราต้องทำก็คือเราต้องกลับใจใหม่ โอเคเราจะต้องป่าวประกาศแผ่นดินของพระเจ้า เราเองจะต้องมั่นใจด้วยว่าโดยการที่เราติดตามพระเยซูคริสต์ในฐานะพระเจ้าผู้ประเสริฐพระเจ้าผู้ตายถูกฝังเป็นขึ้นเราได้รับชีวิตนิรันดร์เรามีชีวิตนิรันดร์เราอยู่ในแผ่นดินของพระเจ้าเรียบร้อย แล้วก็อย่าให้มีสิ่งหนึ่งสิ่งใด โอเคทำให้เราเป็นอุปสรรคจากการติดตามพระองค์ เศร้าใจไม่จงติดตามพระองค์ด้วยความชื่นชมยินดีจงรู้ว่าการมีพระเจ้าคือการมีทุกสิ่งให้ผมได้ยินเราพูดว่า แล้วก็ทุกวันป่าวประกาศเรื่องแผ่นดินของพระเจ้าเจอคนป่วยวางมือรักษาโรคเพราะนั่นเป็นเครื่องหมายการค้าของการที่พระเจ้ากำลังทำลายการงานของมารโรคภัยไข้เจ็บทั้งหมดมาจากมารกิจการบทที่สิบข้อสามสิบแปดเปโตรสรุปอย่างนั้นนั่นคือพระคำของพระเจ้าดังนั้นเมื่อไหร่ก็ตามที่มีการป่าวประกาศแผ่นดินของพระเจ้านั้นมันจะต้องมีการสำแดงให้เห็นว่าอำนาจสิทธิอำนาจของพระเจ้านั้นใหญ่กว่ามารและเรื่องหนึ่งที่ชัดเจนก็คือการรักษาโรคและการขับผี ฉะนั้นเมื่อคุณเจอคนไม่สบายจงวางมือแล้วสั่งให้โรคภัยไข้เจ็บออกไปเพราะว่าพระเยซูได้รักษามนุษย์ทุกคนแล้วโดยการที่พระองค์ถูกเฆี่ยนที่เสาไม้เช่นเดียวกันกับการที่พระเยซูได้ ยกโทษบาปให้กับมนุษย์ทุกคนโดยการที่พระองค์ตายไม้เขนถูกฝังและเป็นขึ้นแต่ฟังนะถึงแม้ว่าพระเยซูยกโทษได้แล้วแต่เขายังไม่ได้รับจนกระทั่งเขาตัดสินใจเชื่อแล้วนั่นแหละคือบทบาทของเราเพราะว่าเขาจะไม่สามารถเชื่อได้ถ้าไม่มีคนป่าวประกาศฉะนั้นจงออกไปป่าวประกาศแผ่นดินของพระเจ้าซึ่งเป็นการป่าวประกาศข่าวดีทำไมจึงเป็นข่าวดีเพราะก่อนหน้านั้นเป็นข่าวร้ายข่าวร้ายคืออะไรมารครอบครองโลกนี้เนื่องจากมนุษย์คู่แรกทำบาปมารได้ครอบครองโลกนี้ปัญหาทั้งหมดที่เกิดขึ้นในโลกความบาป โรคภัยไข้เจ็บปัญหาครอบครัว ยาเสพติดปัญหาผิดเพศปัญหาอะไรก็แล้วแต่มีมารเป็นต้นเหตุครับ โอเคแล้วมารชั่วมันก็เลยทำให้เกิดปัญหาแต่เมื่อพระเยซูมาแล้วจัดการพงตายถูกฝังเป็นขึ้นขณะที่พงลงไปที่นรกพงไปกระชากกุญแจสิทธิอำนาจออกมาฉะนั้นตอนนี้มารไม่มีสิทธิอำนาจอะไรเลยนั่นเป็นสาเหตุที่เมื่อพระเยซูพูดในพระมหาบัญชาในมัทธิวบทที่ยี่สิบแปดพระองค์บอกว่าสิทธิอำนาจทั้งหมดในสวรรค์ในแผ่นดินโลกทรงมอบไว้กับพระองค์คำนั้นจริงๆต้องแปลว่าสิทธิอำนาจในภาษากรีกฉะนั้นมารไม่มีสิทธิอำนาจอะไรเลยครับตอนนี้สิทธิอำนาจอยู่กับพระเยซูคริสต์และพระเยซูอยู่ในเราเราใช้สิทธิอำนาจของพระเยซูคริสต์ที่อยู่ในเรา ฉะนั้นอย่าสงสัยในสิทธิอำนาจของคุณเองคุณไม่มีสิทธิอำนาจอะไรเลยครับสิทธิอำนาจทั้งหมดอยู่ที่พระเยซูคริสต์และพระเยซูอยู่ในเราเมื่อเราร่วมมือกันกับพระองค์สิทธิอำนาจก็ไหลมาฤทธิอำนาจก็ไหลมาทำให้เกิดการสำแดงหมายสำคัญและการอัศจรรย์ซึ่งเป็นสิ่งที่ชี้ถึงชี้ถึงแผ่นดินของพระเจ้าพี่น้องเข้าใจไหมเมื่อเราป่าวประกาศแผ่นดินของพระเจ้านั้นมันไม่ใช่แค่พูดมันไม่ใช่แค่ลมปากมันจะต้องมีสิ่งที่ยืนยันและหลายครั้งสิ่งที่ยืนยันว่าอำนาจของพระเจ้าสิทธิอำนาจการครอบครองพระเจ้าอยู่ที่นั่นก็คือการรักษาโรคซึ่งเป็นการทำลายการงานมารการขับผีออกให้ผมได้ยินเราพูดว่าอาเมนเอาละพี่น้องที่รักครับให้เรามาทำสิ่งที่สำคัญมากก็คือมหาสนิทมหาสนิทแปลว่าสนิทมากครับ พระกายของพระเยซูแตกหักเพื่อให้เราหายดีในนามพระเยซูคริสต์โอเคพระกายของพระเยซูคริสต์แตกหักเพื่อเราหายดีผมป่าวประกาศถึงการหายโรค ทุกชนิดทุกสาเหตุทุกต้นเหตุในนามพระเยซูคริสต์เราสั่งว่าจงหายโรคทุกชนิดทุกสาเหตุทุกต้นเหตุในนามพระเยซูคริสต์ไม่ว่ามีสิ่งใดเป็นเบื้องหลังจงออกไปแล้วป่าวประกาศว่าโดยการที่พระเยซูได้ถูกเฆี่ยนตีได้เจ็บแทนพระองค์ได้ทำให้เกิดการรักษาโรคการรักษาโรคเป็นข้อเท็จจริงในฝ่ายวิญญาณเราเรียกการรักษาโรคและสุขภาพดีจงออกมาจงเป็นปกติด้วยบาดแผลเฆี่ยนตีของพระเยซูท่านทุกขอให้ทุกคนที่ได้ยินหรือที่เอามือแตะหน้าจอหายโรคทุกชนิดในนามพระเยซูคริสต์เดี๋ยวนี้ทันทีในนามพระเยซู พระโลหิตพูดสิ่งเดียวเพื่อเรา พระโลหิตพูดถึงอะไร พระโลหิตพูดถึงการที่เราทั้งหลายได้รับการยกโทษบาปทุกอย่างทุกชนิดครับ ฉะนั้นถ้าคุณเชื่อในพระเยซูคริสต์ซึ่งพระคัมภีร์ตอนนี้คือคุณได้ติดตามพระองค์ในฐานะพระเจ้าโอเคที่ตายไม้เขนถูกฝังและเป็นขึ้นคุณรอดแล้วครับ บาปทั้งหมดทุกอย่างทุกชนิดของคุณได้รับการยกตราบใดก็ตามที่คุณเชื่อแบบนี้ คุณมีชื่อในแผ่นดินของพระเจ้าคุณมีชีวิตนิรันดร์คุณได้ชีวิตนิรันดร์แล้ว ไม่ขึ้นอยู่กับการประพฤติปฏิบัติโอเคพี่น้องที่รักจงมั่นใจในความรอดจงมั่นคงในความเชื่อ นะและจงมั่นใจในการรักษาโรคจงมั่นใจในแผ่นดินของพระเจ้าจงออกไปป่าวประกาศตั้งใจว่าทุกวันคุณจะบอกคนอื่นเกี่ยวกับแผ่นดินของพระเจ้าพูดไปเลยแผ่นดินของพระเจ้ามาใกล้แล้วเขาจะงงหลังจากนั้นให้คุณอธิบาย ว่าทำไมแผ่นดินของพระเจ้าจึงเป็นข่าวดีอธิบายกับเขาเกี่ยวกับเรื่องข่าวร้ายต้นเหตุของปัญหาและอธิบายว่าพระเยซูมาจัดการกับสิ่งเหล่านี้ ให้ผมได้ยินเราพูดว่าฉะนั้นที่รักผมป่าวประกาศแล้วว่าสิ่งดีๆกำลังเกิดขึ้นกับพี่น้องเมื่อพี่น้องป่าวประกาศพี่น้องจะเห็นคนเชื่อลูกหลานครอบครัวของคุณรักพระเจ้าแผนงานทั้งหมดของศัตรูถูกทำลายโอเคผมปลดปล่อยพระวิญญาณของพระเจ้าที่อยู่ในตัวคุณทำให้คุณเต็มล้นจงพูดภาษาแปลกทำให้ตัวเองเต็มล้นโอเคทำให้สิ่งดีเกิดขึ้นผมป่าวประกาศว่าประเทศไทยกำลังเข้าสู่วาระของการเก็บเกี่ยวโอเค คนในประเทศไทยกำลังกลับใจมาหาพระเจ้าผมป่าวประกาศสิ่งนี้สองศูนย์สองห้าปีแห่งการป่าวประกาศแผ่นดินของพระเจ้าพระคุณสองเท่าความโปรดปรานสองเท่าเสียงหัวเราะสองเท่าขอบคุณพระเจ้าสำหรับสิ่งนี้ในนามพระเยซูคริสต์ให้เราพูดพร้อมกันว่าชีวิตของฉันขึ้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 นพูดชาโลมพระเจ้าบอลครับวู้ฮู้